สวัสดีครับ คริส พีรวัสครับ รับบทเป็นพี่มากครับ
ถึงแม้ว่าชาตินี้เราจะไม่ได้ครองรักกัน แต่ถ้าหากชาติหน้ามีจริง ข้าสัญญาว่าข้าจะขอรักเอ็งทุกชาติไป
น่ารักมากมากมาก
จริงๆ คืออยากร่วมงานกับพวกพี่ๆเขามานานมากๆครับ พอทราบว่า <laughs> ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการกำกับแล้วก็การสร้างโดยพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งอะไรเงี้ยครับ แค่นี้ผมก็เลือกรับแล้วอะ
ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะครับผม
เคยไปถ่ายรายการใน Workpoint อะไรเงี้ยครับ แต่ก็แบบไม่ได้เจอสักทีอะไรเงี้ย อยากเจอมากครับ กลายเป็นว่าอยู่ๆก็มีผู้ใหญ่ติดต่อมาว่ามาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ไหม ต่อให้ผมยังไม่ทราบชื่อเรื่องอ่ะ ผมก็ตอบเล่นไปแล้วอ่ะ
เอ็งรอข้านะ หลังสงครามจบ ข้าจะรีบกลับมาหาเอ็ง
พอรับรู้มาว่าเป็นหนังของแม่นาคพี่มากในเวอร์ชั่นในแบบของพี่หม่ำเองอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจนะ ว่าแบบเฮ้ยเขาจะเล่าเนื้อเรื่องออกมาเป็นยังไง เพราะว่าหนังแม่นาคเนี่ยหลายเวอร์ชั่นมากๆ มีเยอะมากๆ เราเองก็รู้สึกแบบตื่นเต้นเหมือนกัน ทุกฉากที่พี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเข้าด้วยกันนะผมชอบหมดเลย เขาจะมีแบบมุกคลาสสิกที่เขาจะหยิบออกมา ผมรู้สึกว่าใครที่ติดตามพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งมานานมากๆก็จะรู้แล้วว่าอันนี้เป็นเหลี่ยมมุกของพวกเขาอะไรเงี้ย
แม่ค้าละคลิปโลเลยคลิปโล
เอาลิโพลิโพมา
ใครจะกินอ่ะ
เอามึงสั่ง
คลิปโลไม่ใช่ลิโพ
มีอยู่วันหนึ่งผมอ่านบทอยู่แล้วก็พี่ใบเฟิร์นเดินมาแล้วก็เอาบทออก มึงเชื่อกูเหอะ มึงไม่ได้ใช้หรอก คือพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเขาจะแบบด้นสดตลอดอะไรเงี้ยครับ ลืมบทมันไป ลองเล่นทางนี้ดูหรืออะไรแบบนี้ครับ ก็จะเฮ้ยมันเป็นแบบการทำงานที่ท้าทายผมมากเลยนะ สนุกมากๆเลยครับ มันฉีกทุกอย่างไปหมดอะไรเงี้ยครับ มันเป็น romantic comedy ที่น่ารักมากเลยนะครับ คนดูน่าจะแบบคาดเดาไม่ได้ มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
น่ารักมากมากมากวันนี้ในโรงภาพยนตร์